เคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งชีวิตก็เหมือนการเดินป่าที่เต็มไปด้วยภยันตราย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเจอกับอุปสรรคหรือสิ่งที่ไม่คาดฝัน ในยามที่จิตใจว้าวุ่นและต้องการที่พึ่งพิง เขี้ยวเสือได้กลายเป็นวัตถุมงคลที่หลายคนแสวงหา ด้วยความเชื่อที่ว่ามันคือสุดยอดแห่งพุทธคุณ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครอง เสริมอำนาจ และนำพาแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังอันเร้นลับของเขี้ยวเสือ พร้อมประวัติความเป็นมาอันยาวนาน วิธีใช้ เรื่องราวพุทธคุณอันน่าทึ่ง และวิธีการปลุกเสกเพื่อเพิ่มความขลัง ย้อนกลับไปในอดีตกาลหลายร้อยปีที่ผ่านมา เสือไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่ถูกยกย่องให้เป็นเจ้าป่า เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ บารมี ความแข็งแกร่ง และความกล้าหาญ การที่เสือสามารถดำรงชีวิตอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยภยันตรายได้นั้น แสดงถึงสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด ความเฉลียวฉลาด และพละกำลังที่เหนือกว่าสัตว์อื่นใด ด้วยเหตุนี้ มนุษย์โบราณจึงเกิดความเคารพและเกรงขามในพญาเสือ และเชื่อว่าส่วนต่างๆของเสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขี้ยวเสือนั้น แฝงไว้ด้วยพลังลี้ลับและพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ในสังคมไทยและหลาย ๆ วัฒนธรรมในเอเชีย ความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังจากสัตว์ป่ามีมาแต่โบราณ โดยเฉพาะเขี้ยวเสือที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องรางคุ้มครองภัย และเสริมความเป็นสิริมงคลมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษ บรรดานักรบ นายพราน หรือแม้แต่สามัญชนทั่วไป ก็ต่างแสวงหาเขี้ยวเสือมาไว้ในครอบครอง เพื่อปกป้องตนเองจากอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ความเชื่อนี้ได้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นที่ศรัทธามาจนถึงปัจจุบัน การได้มาซึ่งเขี้ยวเสือในอดีตนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มักจะต้องเป็นเขี้ยวเสือที่ได้มาจากเสือที่ตายตามธรรมชาติ หรือจากเสือที่นายพรานล่าได้ตามกฎหมาย ซึ่งทำให้เขี้ยวเสือมีความหายากและมีคุณค่าทางจิตใจสูงยิ่งขึ้นไปอีก ต่อมาเมื่อความต้องการเพิ่มมากขึ้น จึงได้มีการนำเขี้ยวเสือมาผ่านพิธีกรรมทางศาสนาและไสยศาสตร์ โดยพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม จะทำการปลุกเสกเพื่อเพิ่มพุทธคุณให้เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น ทำให้เขี้ยวเสือไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสัตว์ แต่กลายเป็นวัตถุมงคลที่มีพลังงานเฉพาะตัว เปี่ยมด้วยความเชื่อและศรัทธาของผู้คนมาอย่างยาวนาน
เขี้ยวเสือไม่เพียงแค่เป็นวัตถุมงคลที่สวยงามและหายาก แต่ยังเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณอันล้ำค่าที่ได้รับการกล่าวขานและพิสูจน์จากประสบการณ์ของผู้ครอบครองมากมาย ป้องกันภัย นี่คือพุทธคุณที่โดดเด่นที่สุดของเขี้ยวเสือ เชื่อกันว่าพลังของเขี้ยวเสือจะสร้างเกราะคุ้มครองอันมองไม่เห็นให้กับผู้ครอบครอง ป้องกันภยันตรายต่างๆ ที่อาจเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นภัยจากคนพาลศัตรู สัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจ หรือแม้กระทั่งภัยที่เกิดจากอาถรรพ์ มนต์ดำ คุณไสย เขี้ยวเสือจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และสิ่งอัปมงคลออกไป ทำให้ผู้ครอบครองรู้สึกปลอดภัย และอุ่นใจในทุกย่างก้าว โดยเฉพาะในสถานการณ์คับขัน เขี้ยวเสือมักจะสำแดงเดช ช่วยให้ผู้ครอบครองรอดพ้นมาได้อย่างเหลือเชื่อ ราวกับมีพลังงานบางอย่าง คอยเบี่ยงเบนเหตุร้ายให้ผ่านพ้นไปได้อย่างหวุดหวิด หลายคนเล่าประสบการณ์ว่า เกือบประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเช่น รถคว่ำ ตกจากที่สูง หรือโดนทำร้ายร่างกาย แต่กลับรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย ซึ่งเชื่อว่าเป็นเพราะพุทธคุณของเขี้ยวเสือที่พกติดตัวคอยปกป้องคุ้มครอง เสริมอำนาจ สำหรับผู้ที่ต้องการเสริมบารมี เพิ่มความเป็นผู้นำ หรือต้องการให้เป็นที่เกรงขามในหมู่ผู้คน เขี้ยวเสือคือวัตถุมงคลที่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม พุทธคุณด้านอำนาจจะช่วยเสริมสง่าราศี สร้างความน่าเชื่อถือ และดึงดูดความเคารพนับถือจากผู้อื่น ทำให้การติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จ ผู้คนให้ความยำเกรง และเป็นที่ยอมรับในสังคม ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การปกครอง หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ที่ต้องการให้คนฟังและเชื่อถือในคำพูดของเรา การบูชาเขี้ยวเสือควรทำด้วยความเคารพและศรัทธา โดยมีวิธีการใช้และข้อควรปฏิบัติเบื้องต้นดังนี้ พกติดตัว วิธีที่นิยมที่สุดคือนำเขี้ยวเสือมาเลี่ยมกรอบ ไม่ว่าจะเป็นกรอบทอง เงิน หรือสแตนเลส แล้วนำมาห้อยคอหรือพกติดตัวไว้ในกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าสตางค์เพื่อให้พุทธคุณคุ้มครองตลอดเวลา และใกล้ชิดกับตัวผู้ครอบครองมากที่สุด ควรระมัดระวังไม่ให้เขี้ยวเสือสัมผัสกับของสกปรก หรือนำไปในที่อโคจร ตั้งบูชา หากไม่สะดวกพกติดตัว สามารถนำเขี้ยวเสือมาตั้งบูชาไว้บนหิ้งพระ หรือแท่นบูชาในบ้าน โดยหันปลายเขี้ยวออกไปทางหน้าบ้าน เพื่อเป็นเมตตามหานิยม ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนและผู้อยู่อาศัย และยังเป็นการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับเขี้ยวเสืออีกด้วย ควรจัดวางในที่สูงและสะอาดตา คาถาบูชา เพื่อเพิ่มความขลังและพุทธคุณ ควรภาวนาคาถาบูชาเขี้ยวเสือเป็นประจำทุกวัน ก่อนออกจากบ้านหรือเมื่อต้องการขอพร โดยคาถาที่นิยมใช้คือ พยัคโค พยัคคา สัพพพยัคคา พยัคโค อิทธิฤทธิ พุทธังอิติ ภาวนา3จบ 5 จบ หรือ 9 จบ การภาวนาคาถาด้วยจิตใจที่สงบ และมีสมาธิจะช่วยส่งเสริมพลังพุทธคุณให้กับเขี้ยวเสือได้เป็นอย่างดี
สำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความขลังให้กับเขี้ยวเสือที่ครอบครอง หรือเพิ่งได้เขี้ยวเสือมาใหม่ และต้องการปลุกเสกด้วยตนเอง สามารถทำได้ตามขั้นตอนเบื้องต้นดังนี้ จัดเตรียมสถานที่ เลือกสถานที่ที่สงบ สะอาด และเป็นสัดส่วน ปราศจากสิ่งรบกวน อาจเป็นหิ้งพระ หรือมุมใดมุมหนึ่งในบ้านที่คุณรู้สึกสบายใจ และมีสมาธิ เครื่องบูชา เตรียมดอกไม้สด อย่างเช่นดอกมะลิ หรือดอกกุหลาบ ธูป3ดอก เทียน2เล่ม เทียนขาว น้ำสะอาด1แก้ว และอาจมีผลไม้ตามกำลังศรัทธา อย่างเช่นกล้วย ส้ม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตั้งจิตอธิษฐาน วางเขี้ยวเสือไว้บนพาน หรือภาชนะที่สะอาด จุดธูปเทียน ตั้งนะโม3จบ เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นอธิษฐานจิตว่า ด้วยเดชะบารมีแห่งพระรัตนตรัย และอำนาจแห่งพุทธคุณของเขี้ยวเสือ ขอให้เขี้ยวเสือนี้จงมีฤทธิเดช มีพุทธคุณคุ้มครอง ปกป้องภัย ให้แคล้วคลาด เสริมอำนาจบารมีแก่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ ภาวนาคาถา จากนั้นให้ภาวนาคาถา พยัคโค พยัคคา สัพพพยัคคา พยัคโค อิทธิฤทธิ์ พุทธังอิติ ซ้ำไปซ้ำมาอย่างน้อย108จบ โดยมีสมาธิจดจ่ออยู่ที่เขี้ยวเสือ สำรวมจิตใจให้มั่นคง หากทำได้จะยิ่งเพิ่มความขลังและพลังให้กับเขี้ยวเสือได้มาก แผ่เมตตา เมื่อครบตามจำนวนแล้ว ให้แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และจบด้วยการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศล เพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง และเป็นการอุทิศบุญให้กับเจ้าของเขี้ยวเสือด้วย ข้อควรระวัง การปลุกเสกด้วยตนเองนี้เป็นเพียงการเสริมพลังเบื้องต้น หากต้องการความขลังและพุทธคุณที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ควรนำไปให้พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมที่ท่านเคารพนับถือปลุกเสกให้เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุด เรื่องราวของเขี้ยวเสือมีมากมาย ที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน และเป็นที่ประจักษ์ถึงพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องของคุณลุงสมชาย อดีตนายพรานผู้ช่ำชอง และผ่านประสบการณ์ในป่ามาอย่างโชกโชน คุณลุงสมชายเล่าว่า ครั้งหนึ่ง ขณะเข้าป่าลึกเพื่อหาของป่าตามวิถีชีวิตเดิมๆ ได้พบกับหมีขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังตกใจและตรงเข้ามาทำร้ายอย่างจัง ด้วยความตกใจและสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด คุณลุงสมชายจึงเผลอเอามือขวาปัดไปที่หน้าหมี โดยที่เขี้ยวเสือที่ห้อยคออยู่นั้น ได้ไปกระทบเข้ากับใบหน้าของหมีอย่างจัง พริบตานั้นเอง หมีตัวนั้นถึงกับชะงัก ร้องเสียงดังลั่น แล้ววิ่งหนีหายไปในพริบตา ราวกับโดนพลังงานบางอย่างเข้าจังๆ คุณลุงสมชายยืนอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อตั้งสติได้ เขาก็แน่ใจว่าพุทธคุณจากเขี้ยวเสือที่เขาสวมใส่อยู่นั้น ได้ช่วยให้เขารอดพ้นจากอันตรายในครั้งนั้นได้อย่างปาฏิหาริย์ เหตุการณ์นี้ทำให้คุณลุงสมชายยิ่งศรัทธาในพุทธคุณของเขี้ยวเสือมากขึ้น และไม่เคยถอดเขี้ยวเสือออกจากคออีกเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือ เรื่องของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง คุณอาทิตย์ ที่มักจะพกเขี้ยวเสือที่ได้มาจากปู่ติดตัวเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่คุณอาทิตย์กำลังเดินทางไปประชุมสำคัญ รถยนต์ของเขาได้เกิดยางระเบิดกระทันหัน ขณะขับมาด้วยความเร็วสูงทำให้รถเสียหลักและเกือบพลิกคว่ำแต่ด้วยสัญชาตญาณและสติตั้งมั่น เขาสามารถประคองรถให้กลับมาอยู่ในเส้นทางได้อย่างหวุดหวิด แม้รถจะเสียหายหนัก แต่เขากลับไม่ได้รับบาดเจ็บใด ๆ เลย แม้แต่น้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรอบข้างต่างประหลาดใจ คุณอาทิตย์เชื่ออย่างสนิทใจว่า นี่คือพุทธคุณจากเขี้ยวเสือที่ช่วยให้เขารอดตายได้อย่างเหลือเชื่อ และเสริมว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น เขาก็ยิ่งมีความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจมากขึ้น เพราะรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอ เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องเล่ามากมาย ที่แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจและพุทธคุณของเขี้ยวเสือ ที่ยังคงเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ เขี้ยวเสือจะมีพุทธคุณมากมาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติ และอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม พุทธคุณของเขี้ยวเสือจะยิ่งส่งผลดี เมื่อผู้ครอบครองเป็นคนดี คิดดี ทำดี การบูชาวัตถุมงคลเป็นเพียงเครื่องเตือนใจ ให้เราตั้งมั่นในความดีงาม และดำเนินชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบ คุณล่ะ เคยมีประสบการณ์น่าทึ่งกับวัตถุมงคลใดบ้างไหม หรือกำลังมองหาเครื่องรางที่จะช่วยคุ้มครองและเสริมบารมีให้กับชีวิตของ